ครับก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็พบกับบ่าวจุนัท ชาแนลนะครับเนาะมากับสาวสกลคือเก่าครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมมื้อนี้เข้าป่าแต่เช้าๆไปเด้อครับมื้อนี้ครับมื้อนี้ก็วันที่เท่าไหร่สาวสกล
ยี่สิบเก้ากันยาหกห้าจ้ะ
ครับผมพิกัดเฮาดิ
พิกัดบ้านผาชันคือเก่าจ้ะ
ครับผมพิกัดบ้านผาชันตำบลสำโรงอำเภอโพไซจังหวัดอุบลเนาะครับเนาะ
จ้า จ้า
ครับผมเข้ามากับพ่อเด้อครับเด้อ นี่ครับ
งามเลยนี่จ้ะ
ดอกงามเลยนะครับ
นี่ใคร
เป็นยังไงเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะพายุทั้งนั้นเนาะ แต่บ้านพี่บ้านน้องนะครับเนาะขอให้พี่น้องปลอดภัยเด้อครับเด้อ ไปครับดอกนี้งามเลยครับ นี่จุ่ม
งามเนาะจ้ะไอ้โจนัส
งามๆเลยครับ ไปครับสงสารครับ
เอ้า
โอ้เขี่ยของหัก
อืม
ปีน้ำพับดอกนึง งามเลยเนาะ คุณดอกหนึ่งเด้อครับ นี่ครับทุกคน ไปครับลุ่นไปนำกัน เห็ดเหลืองครับ ไปครับ เห็ดผึ้งข้าวกำครับ ดอกงามๆเลยครับ ไปครับลุ่นไปนำกันอีกครับ ผึ้งแดงหน่อยครับ ไปครับ เห็ดผึ้งแดงครับ งามขนาดเลยครับ ไปครับ ผึ้งแดงครับสองดอกสามดอก ดอกนี้ครับ
จีหน่อยค่ะเนี่ย
ไปครับสองดอกครับ ไปครับ ละโงกขาวงามๆเลยครับ ไปครับ งูขาวงามๆเลยครับ
ใคร
สามดอกเด้อพี่น้อง พี่น้องเด้อครับ อีกสองครับ ไปครับ อันนี้เห็ดไข่เด้อครับ บ้านพี่น้องเอิ้นเห็ดหยังบ้านบ่าวโจนัสคันเอิ้นอีหลีก็เอิ้นเห็ดโป่ง ไปครับ โอ้ยงามๆเลยครับ
อุ้ย
ตั้งจุเลยเนาะ
จ้า
ว่านี่เป็นไข่เนาะ
จ้า
ไปครับ สองไข่งามๆเลยครับ ไข่หนึ่งครับ เงินสองไข่ให้หน่อยนำ ไปครับหลุนไปนำกันเรื่อยๆเด้อครับเด้อ ผึ่งไข่ครับ ไปครับ เห็ดผึ่งแดงครับเห็ดผึ่งนกยูงครับ ผึ่งนกยูงอีกดอกหนึ่งครับ
ยังงามเลยเนาะจ้ะ
จ้ะ ไปครับ เห็ดกอครับ
ยังงามเลยเนาะ
ไปครับ เห็ดผึ่งนกยูงสองดอกครับ
ไปจ้า
ไปครับไข่ครับ ไข่ดอกหนึ่งครับไปครับ เห็ดลูกเหลืองครับ นุ่นๆกันนะขอว่าเมียนเลย เห็นอยู่บ่ บ่เมียนเนาะ ไปครับไปหลุนน้ำกันอีกเด้อครับ เห็ดเหลืองดอกหนึ่งครับ ไปครับ ดูครับ
อืม ขาต่ำๆเนาะ
ไปครับ สองดอกงามๆแล้วครับ
มันไข่หนึ่ง
อีกไข่หนึ่งนะครับเด้อ อืมไข่หนึ่งน้ำพาสกลกับไปเก็บอยู่ ไปครับ เห็ดเผิงสาดครับ พี่ดอกหนึ่งครับ ไปเลยครับ เห็ดปวกตาครับ ขาจากเปื่อยเนาะฝนตกดีเลย
จ้า
ไปครับ เห็ดกอแดงนะครับ
ขาสั่น
ไปครับ เห็ดกอแดงสองดอกเลยครับ
อุ้ยขาคือเหนียวเหรอฮะ
ไปครับ ครับอู้เห็ดผึ่งสาดดอกงามๆเลยครับ ไปครับ นี่ไข่เห็ดละโงกเด้อครับ
ขึ้นอยู่โพนเนาะ
ขึ้นอยู่โพ้น ฝนตกดีหลายครับตรงนี้ขึ้นอยู่ที่สูง <laughs> อพยพ <laughs> อย่าน้ำท่วมนะครับใครเห็นละโงกยังอพยพเลยพี่น้องเอ้ยเบิ่งนี่ครับ
ดูแลตัวเองในเด้อจ้าพี่น้องจ้าช่วงนี้พายุเนาะ
ครับ จ้า
จ้า
ไปเลยครับ ครับพี่เปิงศาสตร์ครับ
ตัวนี้มึงที่ละเปื่อยเนาะ
ตัวนั้นได้แต่ขาบ่
จ้าบ่เอาดอกเนาะ
บ่เอาดอก
เปื่อย
ไปครับ นี่เห็ดเปิงศาสตร์อีกดอกหนึงครับ ไปเลยครับ นี่คือเห็ดเปิงชาดอีกดอกหนึงครับ
ไปจ้า
เห็ดละโงกเหลืองครับ
เปลี่ยนไม้มาเนาะก็เลยว่าเขาเปลี่ยนไม้เมื่อกี้นี่เนาะจ้ะ
เปลี่ยนไม้ครับ ปลาที่สองเด้อครับปลานี่
จ้ะ
เขามาไม้นี่ก็พอแล้วเนาะ
ปลาแหลกปลาแหลกบ่ค่อยมีเนาะ
แมนครับ
จ้ะไปจ้ะ
ไปเลยครับ อุ้ยครับพี่น้อง มาหมู่บ้านนี่ไข่อยู่เด้อนี่
อุ้ย พี่ไอ้เจ้านัดไข่มัน
ฮะ ไข่มันมีอยู่บ่
จ้า
อันนี้เฮาที่บ่เก็บเนาะ
จ้าเอาไว้มันเป็นเชื้อต่อไปเนาะ
ครับผมเอาไว้เป็นเสือเด้อครับเด้อนี่
จ้า
ครับไปครับไปรุ่นมือเฮ็ดตูมกันบุครับ
ไปจ้า
มีเฮ็ดเหลืองครับ ไปครับ
สิบ่แม่นบ่นี่
ไข่เฮ็ดครับ ไปครับ เห็ดเหลืองเด้อครับสองดอก
สองดอกงามๆเลยเนาะ
สองดอกงามๆเลยครับ ไปครับ
ไปจ้า
อุ้ยครับ
อุ้ย
งามๆเลยครับงามๆเลย
สองทวินสองทวิน สองทวินทวินทวิน
นี่ครับอืม
สลัด
อะไรจะสวยขนาดนั้นล่ะครับ
สลัดขึ้นเนาะ
แมนครับผมอพยพขึ้นที่สูงแล้วครับ
อุ้ยไข่หน่อยจ้าไอ้เจ้าเนาะ
อย่าโนโนยังก่อนโนอื่น
โนอื่น
<laughs> โนรู
ไปจ้า
ไปครับ
ทายค่อยช้อน
โอ้ยพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งก่อนนี่นะครับสองดอก พูดแล้วครับ
อู้นคือไปหอดพุ่นเลยจ้ะ
ขึ้นไปข้างบนหมดเลยครับเด้อพูดเป็นเห็ดกอเด้อพี่น้อง
จ้า
พูดครับเดี๋ยวให้เก็บไปให้พี่น้องเบิ่งที่เรือครับ เอาเก็บเลยสาสุกคน เอ้ย คันว่าบุพิษนี่ มีไว้สิบครับ นับนับกันเด้อพี่น้องเด้อ
เราสิเก็บ เราสิกวนสิเก็บลงมาให้เบิ่งเนาะ มาจัง ยันพี่น้องเพื่อนเวียนหัวนะไอ้โจนัส เดี๋ยวเจ้าสิกวนสิเก็บลงมาให้เบิ่งเด้อ
มีครับอุ้ย
งามคักเนาะ
งามคักงามคัก พี่ครับพี่น้อง
ขึ้นได้ดินกับบ่ได้พี่
ตัดคือออกแล้วสิออกได้
มันมันติดยังจ้ะ
ตีทางไม้
อุ้ยดอกบักไงหนึ่งหนูตัดดอกมันเลยไหม
ดอกบักใหญ่ ตัดถึกดอก <laughs> ขากับดอกไปนำกันเนาะ
จ้ะ
แล้วครับอุ้ย
ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะเห็ดมันเปื้อนเนี่ยเนาะ
ดอกหน้าดอกใหญ่เห็ดเปิงคืงเลย
ฝนมันตกค่ะ ดอกนี่เน่าได้นี่
เน่าบ่
จ้า อุ้ยพี่ดอกหนึ่งได้ไอ้โจนัสมันขึ้นบ่ได้
แล้วจังหวะ ได้
อุ้ยแต่เสียดายเนาะ
มันค่ะ
อย่าเนาะ
ติดเสือไว้
จ้า
เดี๋ยวครับ พูนอีกอุ้ย
อืม
เข้ามานี่ก็หลายเถื่อได้เนาะสาวสุคนเนาะ
จ้า
ปีนบ่เคยได้เฮ็ดกอในนี้เด้อครับ เถื่อแรกเด้อที่มาได้เฮ็ดกอในทุ่มนี่บ่เอาจ้ะ
บ่เอาเนาะตัวนี้เนาะ ปิดไว้เนาะ
ครับเดี๋ยวเบิ่งกันดีครับอุ้ยดอกนี้ครับ ตัดตัดตัด
อุ้ย อืม
ไปครับ
ไปจ้า
อุ้ยครับ
ได้อยู่ได้นี่
พออีกแล้วครับพออีกแล้ว
บ่เอาเนาะ มันอันนี้นะ เฮ้ยพี่ อืม
พี่ดอกหนึ่งนะครับ ไปครับ นี่ครับอุ้ยแดงจึงๆเลย
พอได้เก็บอยู่เนาะจ้ะไอ้เจ้านะ
พอได้เก็บอยู่เด้อครับ อู้ขันตูมมึงเด้เนี่ยอันนี้เนาะ
จ้ะ
อุ้ยขา ไปครับนี่ครับ โอ้โหกล่อง
อืม
เห็ดกอแดงเด้อครับ
ไปจ้ะ
ไปครับ นี่เห็ดกออีกดอกหนึ่งครับ อู้เนี่ยบดีเกือบบ่เห็นเด้อพี่น้องเอ้ย
สี
<laughs> เข็มเพียงเนาะ
จ้า
ไปครับ เห็ดละโงกเหลืองครับ
สวยๆเลยจ้า
สวยๆเลยครับ ไปครับ
ไปจ้า
ถามใครครับ
โอ้ยขอโทษหลายๆจ้ะ ขากันยาวครับ
ไปครับ ไข่หนึ่งครับ
ไข่หน่อย ไข่หน่อยครับ
ไปครับ สองดอกงามๆเลยครับ อุ้ยแกงสดหอนๆบ่ต้องเป่าเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องแกงเห็ดนี่
ขาหยัดเปื่อยเบิ่งอู้หันฝนมันตกคักไอ้เจ้านัด
นั่นเปื่อยครับ แม่นครับพี่น้องแกงเห็ดพี่น้องใส่แกะมักผู้ใดมักผู้ใดมักสมคือบ่าวเจ้าหนัดอยู่บ่ครับ เราได้มักสมนี่เฮาข้อเดียวกันนะครับเนาะไปครับรุ่นไปทำกันอีกเด้อครับเด้อ เห็ดเผิงไข่ครับ อืมอยู่เป็นจุดดึงขึ้นรถอืม นั่นล่ะ ไปครับ
เห็ดเผิงไข่จ้าอุ้ย ชึบอืมงามๆเลยจ้าไปจ้า เห็ดละโงกจ้าอุ้ยก็ยังงามอยู่ได้นะจ้าไอ้เจ้านัด
จ้า
จ้าไปจ้า
จ้าแข่งกับสาวสกลเลยจะเฮ็ดดอกนี่
ผึ้งนกยุงจ้า ชึบไปเลยจ้า เห็ดละโงกขาวจ้าอุ้ยงามเลยเนาะไอ้โจนัสเนาะจ้า
ครับพี่น้องครับบ่าวโจนัสกับสาวสกลสองเมื่อเนาะสาวสกลเนาะ
จ้า
ครับผมกับซ้ายเนี่ยตอนนี้ก็ประมาณเก้าโมงแล้วครับนี่แหละครับผลงานที่ใดนะครับเนาะโอ้ยงามๆเลยครับผลงานที่ใดก็มีเห็ดกอแดงเห็ดละโงกเนาะ
จ้า
เห็ดละโงกเหลืองละโงกขาวเห็ดรวมๆเนี่ยเนาะครับฝากกันด้วยครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเนาะช่อง YouTube บ่าวโจนัส
เห็ดรวมๆเนาะจ้ะ จ้า
Channel นะครับเนาะแล้วก็เพจ Facebook บ่าวโจนัส Channel นะครับเนาะ
จ้า
เขามาชมมาติดตามให้บ่าวโจนัสเด้อครับเด้อ อธิพาพี่น้องมาย่างป่าหาเห็ดคือเก่าแล้วครับผม
จ้า
ครับซอยบ้านหลังน้อยๆเป็นบ้านหลังใหญ่ๆนะครับเนาะ
จ้า
เอฟ ซี อยู่ได้ที่เขามาติดตามรับชมมาคอมเมนต์แล้วบ่าวโจนัสก็ขอขอบคุณขอบใจหลายๆนะครับเนาะบ่าวโจนัสก็ตอบทุกคอมเมนต์ของพี่น้องแล้วครับผม
จ้า
ครับ
ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเด้อจ้าที่เขามารับชมบ่าวโจนัสกับสาวสกลเก็บเห็ดเนาะจ้ากะสิได้ออกเมื่อละจ้ะพี่น้องจ้าฝนก็ลิ่นๆแหละเนาะคันสมมุติว่ามันบ่ลิ่นแห้งกะว่าสิพาไอ้โจนัสเขาอีกอยู่ <laughs> เพื่อได้หมานเนาะจ้าสิเฮ็ดสิพาพี่พาน้องไปเก็บเห็ดนำกันอีกเด้อจ้าสำหรับมื้อนี้กะสาวสกลไอ้โจนัสก็สิออกเมื่อละจ้า
ครับผม รอชมคลิปสองเด้อพี่น้องเด้อ
จ้ารอชมคลิปสองเด้อจ้าขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อจ้าก็ให้พ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนมีความสุขความเจริญมีสุขภาพแข็งแรงเด้อจ้าเจ็บอย่าให้ได้ไข้อย่าให้มีกะระวังฝ่าระวังฝนนี่เด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าช่วงนี้ก็น้ำท่วมน้ำหยังเนาะแต่ว่าสาวสกลก็แม่นสิมีน้ำสาวสกลก็ย้านคือกันใจมันหักจ้าพี่น้องจ้าก็เป็นกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อจ้าที่โดนพายุเนาะทางใดก็ได้
ครับผมก็ให้ผ่านไปได้เนาะ
ทั่วโลกจ้า
ครับผมสู้ๆเด้อพี่น้องเด้อสู้นำกันครับ
จ้าสู้ๆจ้า
ไปครับ
เป็นกำลังใจให้ทุกผู้ทุกคนจ้าสำหรับมื้อนี้สาวสกลกับไอโจนาก็สิออกเมื่อก่อนเด้อจ้า
ครับผม
จ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอิง